สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะมาพบกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่แปดค่ะนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เราต้องเลื่อนเปิดเทอมออกไปอีกนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้มาโรงเรียนกันเลยใช่ไหมคะ คิดถึงกันหรือยังคะอ่าครูอิ๋วก็คิดถึงเด็กๆทุกๆคนแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็มีคลิปการออกอ่านออกเสียงสระภาษาไทยมาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังและท่องไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอื้อ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงสระไปแล้วนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆเนี่ยเวลาดูนะคะ ให้เด็กๆท่องตามไปด้วย แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมมาคุณครูจะมาทบทวนเรื่องสระให้เด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูอิ๋วก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย